บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน หรือสายการบินบางกอกแอร์เวย์ส ร่วมส่งท้ายแคมเปญเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวเชิงกีฬา กับกิจกรรมแข่งขันวิ่งรายการใหญ่แห่งปี บางกอกแอร์เวย์ส Boutique Series 2025 กับสนามสุดท้ายในรายการบางกอกแอร์เวย์สสุโขทัยฮาล์ฟมาราธอน 2025 ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 27-28 กันยายนที่ผ่านมา โดยมีนางดรุณีเทพวรรณผู้อำนวยการอาวุโส ศูนย์สื่อสารการตลาดและกิจกรรมการตลาด บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน พร้อมด้วยนางสาวศิริรัตน์เกิดสกุลรุ่งโรจน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย และนายสุธนาอันประเสริฐ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุโขทัยร่วมเป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมตัวแทนเครือข่ายธุรกิจการท่องเที่ยวทั้งภาครัฐและเอกชน ท่ามกลางบรรยากาศนักวิ่งที่มาร่วมกันแข่งขันกันอย่างคึกคักกว่า 1,600 คน ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย จังหวัดสุโขทัย บางกอกแอร์เวย์สสุโขทัยฮาล์ฟมาราธอน 2025 จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬา ภายใต้แนวคิดความยั่งยืน โดยแบ่งการแข่งขันเป็น 3 ระยะทาง ฮาล์ฟมาราธอน 21 กิโลเมตร มินิมาราธอน 10 กิโลเมตร และ fun run 5 กิโลเมตร อีกหนึ่งไฮไลท์ในครั้งนี้คือการวิ่งมาราธอนครั้งแรกของนักแสดงหนุ่ม เทศเฮนรี่ไมรอน ที่นำทีมพานักวิ่งทุกคนร่วมย้อนรอยเมืองแห่งมรดกโลกสัมผัสความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมเก่าแก่ ผ่านแลนด์มาร์คทางประวัติศาสตร์ของจังหวัดสุโขทัย อาทิ วัดศรีชุม สถานที่ประดิษฐานหลวงพ่อเพชร วัดพระพายหลวง และเนินปราสาทพระร่วง นางดรุณีเทพวรรณผู้อำนวยการอาวุโส ศูนย์สื่อสารการตลาดและกิจกรรมการตลาด บริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนกล่าวว่า การแข่งขันบางกอกแอร์เวย์สสุโขทัยฮาล์ฟมาราธอน 2025 ถือเป็นการส่งท้ายในปีนี้ของรายการแข่งขันวิ่งบางกอกแอร์เวย์ส Boutique Series 2025 อย่างสมบูรณ์แบบ รู้สึกยินดีที่ได้เห็นนักวิ่งจากทั่วประเทศ และนักวิ่งชาวต่างชาติ ได้สัมผัสเสน่ห์ของจังหวัดสุโขทัยอย่างเต็มที่ พร้อมร่วมกันสร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ความสนุกสนาน และความประทับใจ เป็นการตอกย้ำบริบทของการท่องเที่ยวเชิงกีฬา ที่สำคัญ กิจกรรมในครั้งนี้ยังมีส่วนช่วยเชื่อมโยงนักวิ่ง ให้ได้เข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่น ชุมชน และมีบทบาทในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดสุโขทัยที่ยั่งยืนอีกด้วย
ก็วัตถุประสงค์ของการจัดงานนะคะ ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสุโขทัยนะคะ อีกทั้งก็เป็นการรณรงค์การออกกำลังกายนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ สำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จด้วยการตอบรับจากนักท่องเที่ยว ถึงว่านักวิ่งนะคะทั้งชาวไทยและทางต่างชาติกว่า 1,600 คน แล้วก็ในปีหน้าเราก็ยังคงที่จะจัดโดยเฉพาะสนามสุโขทัยก็ยังมีต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์หลักของทางเรานะคะ นอกจากมาวิ่งกับเราแล้วนะคะ นักท่องเที่ยวก็อาจจะมาเที่ยวจับจ่ายหรือว่ารับประทานอาหารนะคะ อันนี้ก็เราถือว่าเป็นวัตถุประสงค์ของเรา แล้วก็ เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวได้อย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับนักวิ่งที่พลาดกิจกรรมดีๆในปีนี้ สามารถเตรียมความพร้อมของร่างกาย เพื่อลงแข่งขันอีกครั้งในกิจกรรมนี้ปีหน้า ติดตามความเคลื่อนไหวและข่าวสารกิจกรรมวิ่งต่างๆได้ทางเว็บไซต์ bangkokairways.run และ facebook.com/bangkokairways.run